สิทธิประกันสังคมมาตรา 40 นะครับ ประกันสังคมมี 3 มาตราหลักๆ มาตรา 33 39 40 นะครับ ซึ่ง 33 แน่นอน ลูกจ้างในสถานประกอบการนะครับ ซึ่งจะได้รับความคุ้มครองถึง 7 สิทธิ์ความคุ้มครองด้วยกัน นะครับ นั่นก็คือประสบอันตรายเจ็บป่วย คลอดบุตร ทุพพลภาพ เสียชีวิตนะ สงเคราะห์บุตร ชราภาพว่างงาน และมาตรา 39 นะครับ เป็นผู้ประกันตนภาคสมัครใจ ซึ่ง เคยเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 33 มาก่อนนะครับ คือภาคบังคับในมาตรา 33 มาก่อน และเมื่อออกจากงานนะครับ หรือไปทำประกอบอาชีพอิสระนะครับ ซึ่งไม่ได้อยู่ในภาคบังคับแล้ว และประสงค์ที่จะนะครับส่งประกันสังคมนะ ก็จะอยู่ในมาตรา 39 อัตโนมัติเลยทีเดียว ซึ่ง 39 เนี่ยมันก็จะมี ความคุ้มครองทั้งหมด 6 ความคุ้มครองหลักนะครับ ประสบอันตรายเจ็บป่วย คลอดบุตร ทุพพลภาพ เสียชีวิต สงเคราะห์บุตร และชราภาพนะครับ จะไม่มี ว่างงาน แต่ สำหรับใครนะครับที่ไม่เคยทำงานนะครับในส่วนของ สถานประกอบกิจการในภาคเอกชน ซึ่งมีการส่งในมาตราภาคบังคับ นะครับ มาตรา 33 มาก่อนเนี่ย เมื่อต้องการเข้าสู่ระบบประกันสังคมนะครับ ก็จะมี 1 มาตราให้ท่านได้เลือกนั่นก็คือมาตรา 40 หรือผู้ประกอบอาชีพอิสระ นะครับ ที่ไม่ได้เข้ามาตรา 33 หรือ 39 แต่อย่างใดนะครับ ก็จะสามารถสมัครในมาตรา 40 ได้ ซึ่งรวมไปถึง อาจจะเป็น พนักงาน ไม่ใช่พนักงานโทษทีอาจจะเป็นอาชีพฟรีแลนซ์อิสระ หรือยังไม่ได้ ประกอบอาชีพนะครับ ยังไม่ได้ประกอบอาชีพในสถานประกอบการอื่นๆนะครับ แต่อยู่ในช่วง เรียนหนังสือแต่มีอายุถึงก็สามารถเข้ามาตรา 40 ได้นะครับ ซึ่งมาตรา 40 มันก็จะมีให้ส่งนะครับ 3 แผนการส่งนะครับนี่มาตรา 40 อายุตั้งแต่ 15 ถึง 60 เพราะบางครั้งอายุ 16 เนี่ยยังเรียนอยู่ แต่อยากได้ความคุ้มครองของในมาตรา 40 ก็เข้ามาตรานี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะนั้นจึงบอกว่าไม่ใช่แค่คนประกอบอาชีพอิสระเท่านั้น แต่นักเรียนนักศึกษาก็สามารถเข้าได้ด้วยเช่นกัน มาตรา 40 มีทางเลือก 3 ทางนะครับ ซึ่ง 3 ทางนี้จะส่งแตกต่างกันออกไป และ 3 ทางนี้จะให้ความคุ้มครองที่แตกต่างกันออกไปเช่นเดียวกัน ซึ่งสูงสุด สิทธิ์ในความคุ้มครองสูงสุดคือมีทั้งหมด5กรณี นะครับ5กรณี ซึ่งจะตัดในกรณีของการ ว่างงานนะครับ ว่างงานไปแล้วก็ คลอดบุตร คลอดบุตรถูกต้องว่างงานกับคลอดบุตรหายไปเห็นไหมครับ นะสงเคราะห์บุตรยังมีอยู่แต่คลอดบุตรกับ ว่างงานไม่มีนะครับเรามาดู3ทางเลือกว่าได้สิทธิ์อะไรบ้างและเดี๋ยวไปเจาะกันว่าแต่ละสิทธิ์นะครับ คุ้มค่าขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน ทางเลือกที่1นะครับในกรณีที่ชำระหรือจ่าย70บาทต่อเดือนนะครับจะได้สิทธิ์3กรณีเจ็บป่วยทุพพลภาพและก็เสียชีวิต จ่าย100บาทได้4สิทธิ์นะครับคือเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตและก็ชราภาพจะได้รับเป็นบำเหน็จ จ่าย300นะครับ ได้รับ5สิทธิ์ เจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตชราภาพที่เป็นในรูปแบบรับบำเหน็จและสงเคราะห์บุตร บางคนบอกเฮ้ย สงเคราะห์บุตรคงไม่อยากจะมีบุตรก็เลือกเป็นกรณีที่2ก็ได้แต่ แม้จะมีได้4แม้จะเลือก ทางเลือกที่2นะครับได้4กรณี แต่ ในสิทธิ์ที่จะได้ไม่ว่าชราภาพเสียชีวิตเนี่ยจะได้เงินแตกต่างกันออกไปเรามาดูกัน ผู้ประกันตนได้รับความคุ้มครอง เอากรณีแรกเลยนะครับประสบอุบัติเหตุอันตรายเจ็บป่วยรับค่า ทดแทนขาดรายได้ในกรณีรับ ค่าทดแทนขาดรายได้ผู้ป่วยในนอนพักรักษาตัว1วันขึ้นไปนะครับ จะได้เท่ากันหมดเลยวันละ300ผู้ป่วยนอกไม่นอนโรงพยาบาล ใบรับรองแพทย์ให้อยู่3วันจะได้วันละ200เท่ากันนะครับ เงื่อนไขการรับสิทธิผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกหยุดรวมกันนี่ในกรณีหยุดรวมกัน ทางเลือกที่1และที่2ไม่เกิน30วันแต่ทางเลือกที่3นะครับสามารถหยุดรวมกันได้ไม่เกิน90วันเห็นไหมนี่เริ่มแตกต่างกัน และนะครับ ผู้ป่วยนอกไม่นอนโรงพยาบาลหยุดไม่เกิน2วันปีละไม่เกิน3ครั้งนะครับ ครั้งละ50บาท นี่แต่อันนี้ไม่คุ้มครองนะครับเพราะว่าสิทธิ์เนี่ย สิทธิ์ที่ดีๆมันก็ไป อยู่ด้านบนอะไรเงี้ยนะครับเพราะนั้นก็เลยไม่ได้คุ้มครองตรงนี้ กรณีทุพพลภาพบ้างล่ะนะครับรับเงินทดแทนการขาดรายได้ในกรณีที่ เราทำงานนะ เราทำงานฟรีแลนซ์ทำงานรับจ้างทั่วไปแล้วก็ เกิดอุบัติเหตุนะทำให้ ต้องทุพพลภาพ แต่ชีวิตก็ยังจะต้องดำเนิน ต่อไปอยู่เพราะนั้นก็ต้องได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ประกันสังคมก็ให้สิทธินี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรามาดูกัน ขึ้นอยู่กับระยะเวลาส่งนะครับ ซึ่งหลักๆนะครับ ทางเลือก ที่1ที่2จะได้รับ500ถึง 1,000 บาท การขาดรายได้รายเดือนนะครับ ทางเลือกที่1 2 3ได้เท่ากันเลย500ถึง 1,000 บาทนะครับแล้วก็ทดแทนการขาดรายได้นะเป็นระยะเวลานะครับ ทางเลือกที่1ที่2เนี่ย500ถึง 1,000 บาทให้เป็นระยะเวลา15 ปี แต่ทางเลือกที่3ถ้าใครส่งมาตลอดชีวิตเลยเขาดูแลคุณตลอดชีวิตจนกว่าจะเสียชีวิต ในกรณีเสียชีวิตระหว่างทุพพลภาพได้รับค่าทำศพนะครับ ทางเลือกที่1ที่2จะได้ 25,000 บาท ทางเลือกที่3จะได้ 50,000 บาทนะครับ ทำศพ กรณีเสียชีวิตได้รับเงินค่าทำศพถ้าสมมุติ คุณเสียชีวิตนะคุณไม่ได้ทุพพลภาพหรอกแต่คุณเสียชีวิต นะครับอยู่ๆเสียชีวิตขึ้นมา ทางเลือกที่1ที่2ได้ 25,000 บาททางเลือกที่3นะครับได้ 50,000 บาท จ่ายเงินสมทบ60เดือน ก่อนเสียชีวิตได้รับเงินเพิ่มนี่ ในกรณีถ้าใคร จ่ายเงิน ครบ60เดือนนะในทางเลือกที่1และ2จะได้รับเงินเพิ่ม 8,000 บาท ทางเลือกที่3เนี่ยจะไม่ได้รับเงินเพิ่มแล้วเพราะว่ามันเงินไปอยู่ในก้อนใหญ่ด้านบนแล้ว กรณีชราภาพได้รับเงินก้อนพร้อมดอกผลนะครับ ชราภาพก็คือ เมื่อคุณส่งเงินนะครับจ่ายเงินสมทบ มาจนกระทั่งเมื่ออายุ ชราภาพคือ จะได้รับช่วงอายุ60ปี และต้องสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน ด้วยนะครับ จะได้รับ เงินนะครับจะคุ้มทางเลือกที่1จะไม่ได้รับส่วนของชราภาพนี้ ทางเลือกที่1เนี่ยข้อ4ข้อ5ไม่ได้รับเลย แต่ทางเลือกที่2จะได้รับนะครับเดือนละ50บาท ไปเรื่อยๆ เดือนที่ ทางเลือกที่3ได้รับ150บาท ไปเรื่อยๆนะครับ และถ้ามีการจ่ายเงิน สมทบครบ180เดือนนะครับรับเงินเพิ่มอีก เฉพาะทางเลือกที่3เท่านั้น ได้รับเงินเพิ่ม 10,000 บาทเป็นก้อนเลย ผู้ประกันตนจ่ายเงินออมเพิ่มได้ไม่เกินเดือนละนะครับออมเพิ่มได้ ไม่เกินเดือนละ 1,000 บาทนะครับ ทั้ง2กรณี นะอันนี้คือกรณีชราภาพ แล้วก็ได้รับดอกผล ในกรณีสงเคราะห์บุตรนะครับซึ่งทางเลือกที่1และที่2จะไม่คุ้มครองอยู่แล้ว สงเคราะห์บุตรในทางเลือกที่3ได้คนละ200บาท ไม่ คราวละไม่เกิน2คนนะครับ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง6ปีบริบูรณ์นะครับเหมือนมาตรา33ถ้าใครรู้จักมาตรา33ลองไปย้อนฟังดู แต่เงื่อนไขคือจ่ายเงินสมทบ24ใน36เดือน นะครับ ต้องห้ามขาดนะ ใน36เดือนย้อนหลัง ต้องจ่ายเงินสมทบมาครบ24เดือน นะครับ จะเห็นว่าทางเลือก แต่ละทางเลือกจะได้รับสิทธิ์ นะครับที่แตกต่างกันออกไปและแต่ละสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาที่มากน้อยต่างกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่คือความแตกต่างของทางเลือกซึ่ง ในมาตรา 40 เนี่ยเป็นมาตราของ อาชีพอิสระโดยเฉพาะนะครับสำหรับใคร ที่ประกอบอาชีพนะครับอิสระ ใครที่ประกอบอาชีพ ที่ไม่ได้อยู่ในระบบ ประกันสังคม มาตรา 33 นะครับประกันสังคมภาคบังคับนั่นเอง คือเวลาทำงานในภาคเอกชนนะครับเมื่อเราเข้าทำงานปุ๊บ เขาจะให้เราเข้าระบบประกันสังคมภาคบังคับ เสมอนะครับภาคบังคับคือคุณจะมาบอกว่าไม่เข้าไม่ได้นะครับเขา เอาคุณเข้าระบบทันที แล้วก็หัก คุณทันที นะครับ และเมื่อ ออกจากภาคบังคับถ้าใคร อยากสมัครเป็นภาคสมัครใจก็จะมีมาตรา 39 รองรับ แต่สำหรับมาตรา 40 นะครับคนที่ไม่เคยทำงานในภาคเอกชน ไม่เคยทำงาน ในภาคเอกชนมาก่อนเนี่ยนะครับแต่ รู้สึกว่าเราต้องมีอะไร นะครับเป็นหลักประกัน นะ ขึ้นชื่อว่าประกันสังคมก็คือเป็นหลักประกันว่าคุณจะอยู่ในสังคมได้ อย่างน้อยๆมันคงไม่ได้ถึงขั้นเท่าเทียมกันทุกคนแต่อย่างน้อยๆมันก็ใกล้เคียงหรือเท่าเทียมกับคนอื่นๆนะครับเพราะนั้นประกันสังคมจึงออกในส่วนของมาตรา 40 นี้ขึ้นมาเพื่อให้คนอาชีพอิสระอย่าง หลายๆท่าน นะครับได้มีหลักประกันเจ็บป่วยมีค่ารักษา นะครับ พักรักษาตัวนะครับมี รายได้นะครับใน ส่วนที่ คุณ พักรักษาตัวทำงานไม่ได้ นะครับ ทุพพลภาพก็มีเงินช่วย ถามว่ามันมากไหมมันคงไม่มากพูดกันตรง ตรงไปตรงมาว่า เขาคงไม่ได้ช่วยเป็นเงินแบบ ก้อนเยอะแยะอะไรแต่ ให้มองมุมนี้ดีกว่าว่า มันเป็นหนึ่งใน รูปแบบหลักประกัน นะครับ หลักประกัน อย่างน้อยๆมันก็ช่วยบรรเทาสิ่งที่ หนัก ให้เบาลง อย่างนั้นก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สามารถสมัครมาตรา 40 ได้ที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศนะแต่เดี๋ยวนี้เขาสมัครผ่านเว็บไซต์ง่ายๆแล้วนะคือ sso.go.th นะครับแล้วก็โอนเงินได้ง่ายๆผ่านธนาคารธกส.ทุกสาขาหรือแม้กระทั่ง 7-Eleven Big C นะครับหรือเครือข่ายประกันสังคมรวมถึงช่องทางการชำระเงินสมทบธนาคารเกือบทุกแห่งเลยอะเยอะมากเลยเนี่ยหักบัญชีธนาคารบวกเคาน์เตอร์เซอร์วิสต่างๆเดี๋ยวนี้มันง่ายแล้วไม่ต้องไปที่สำนักงานประกันสังคมโดยเฉพาะในช่วงโควิดอย่างช่วงนี้ที่มีการระบาด คุณไม่ต้องไปเสี่ยงที่ไหนเลยสมัครได้ เลยนะครับ ลองสแกน QR Code นะครับเข้าไปดูแล้วก็ไปสมัครดูสำหรับใครที่ยังไม่เคยสมัครนะครับ ส่วนใครที่ ลาออกจากงานเนื่องจากสาเหตุใดก็ตามและต้องการจะส่งประกันสังคมต่อมาตรา 39 ก็สมัครได้เช่นเดียวกัน นี่คือทั้งหมดของสิทธิประกันสังคมมาตรา 40 เรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมยังไม่จบอีกเพียงเท่านี้มีอีกมากมายเดี๋ยวจะนำมา เสนอให้ท่านผู้ชมและผู้ฟังได้รับทราบกัน